มาเลยครับพี่น้องวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโอ้โหพรุ่งนี้เช้าจะหนักจะเต็มนะถือว่าคู่น่าดูทั้งนั้นเลยครับตีสองคืนนี้ครับแอตมาดริดเจอกับโบตาโฟโกโบตาโฟโกเพิ่งเชือดทางเปเชมาครับมองไปที่โบตาโฟโกอีกทีแล้วกันนะครับเชือดแอตมาดริดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่เจอกับพันเมรัสเวลาแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ครับอินเตอร์ไมอามี่สนุกสนานเอามันแน่นอนครับแต่ผมขอเชียร์ไปที่อินเตอร์ไมอามี่นั่นแหละนะชนะพันเมรัสนะครับสามประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายกันที่ด้านของปอโต้นะครับ เอฟ ซี ปอโต้เจอกับอัลอาลีนะอัลอาลีก็ถือว่าฟอร์มระสำระสายหน่อยปอโต้ถือว่าเพิ่งแพ้ไมอามี่ของเมสซี่มาแต่ขอเชียร์ไปที่ปอโต้แล้วกันครับเกมนี้เฉือนชนะอัลอาลี หนึ่งศูนย์ นะส่วนนี้ฝากไว้ด้วย ยู สกอร์ สามหกห้า เอส ถ้าใครสนใจอยากไปร่วมสนุกร่วมเอากิจกรรมร่วมรางวัลอะไรต่างๆก็ไปที่แอดไลน์เลยนะครับแอดไลน์ แอท ยู สกอร์ สามหกห้า เอส นะครับอย่าลืมไปทำหน้าด้วยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ